สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่มีคนพาเดินเที่ยวนะคะนี่ พี่ไปเป็นนาคแล้วเนอะ ไม่อยากไปเที่ยว อยากเล่นกองดิน กองดินนะคะ กองดินที่เรา เอามาถมนะคะนี่ เอามาลงไว้ทำบ้าน ให้นาคอ้นนะคะนี่ ดินครบหรือยังพ่อ ครบแล้ว วิวิหุ่นดูนะคะแม่แม่มีความสุขมาก ไม่ยอมเก็บขานะท่านี้ ขาไม่เป๋นะคะนั่น ไปแล้วหุ่น พูดพูดพูดไปขาซ้ายไม่เป๋ ดันขาขวาเป๋อีกแล้ว ฝนอย่าตกนะฝนเดี๋ยวจะไปส่งเขานาคอ้นไม่ได้ นี่นั่นแหละ เดี๋ยวเขาขึ้นไปเองเขา พ่ออย่ายุ่ง อยู่ซื่อๆเถาพะเยหัวหยอง คิดมากนะคะ คิดมาก ลูกชายจะบวช หัวเลยหยอง <laughs> วันนี้เขามีความสุขเขาอยู่กับพ่อกับแม่ บ่งึดดอกข่อยนอนบ่นั่นแล้วมีความสุขหลาย ลูกสาวเจ้าจะได้ท้องไข่อึ้งลึงแต่พอมึง
เอ๊ะ
หาหมองดินนิ่มๆแล้วเนาะพุ่นเอาทุกกองนะคะเอาทุกกองมีสิบกองผมเอาทุกกอง สิบกองพอไหมพ่อ พอ ไม่สูงเยอะแล้วน้ำท่ามบนมันไหลลงมาล่ะคุณพ่อขา โอ้ขาปีปีออกไป <laughs> ดูขาขวาปี เมื่อไหร่หนูจะหายครับพ่อ ฮะเมื่อไหร่หนูหนูจะหาย
หายแล้วพันมาเลย พี่พี่ ไปพันมา
ฝนอย่าตกนะฝน เดี๋ยวไปส่งข้าวนาคอ้นไม่ได้
เลยพันนะพี่เลย
มามามาขั้นมาหาพ่อแล้วแล้ว ดินเหนียวนะคะนี่แล้วเราก็จะเอาดินทรายมากบอีกทีนะพ่อเนาะเหนียวมาก เด็กน้อยคลุก อะไรคลุกแป้ง แป้ง แป้งดินนะคะนี่
อ่านเลิศ
เบ้ยดินนิ่มๆนะคะนี่ลักกี้วิ่งรอบนึกว่าถ้าเขาสิผ้าเลิศลักยางฟ้าวแล่นออกก่อนค่ะ ดูนะคะมูลของแม่นิโคกับเลิศลักนะคะนี่มูล นาคอ้นศึกออกมาก็จะมานอนตรงนี้แหละ ตรง ตรงที่มี
อ่าน เลิศเลิศเลิศ
มูลช้างนี่แหละ
ไปมาพี่มามาเดี๋ยวนะมาเดี๋ยวมามา
เอาแล้ว
มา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 
อยากสีหาวแล้วคอย โตไผ่โตมันเด้อ
มาพี่ ไปมา
ครบบ่ล่ะ
เดี๋ยวนะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้ากอง
หนึ่งสองสาม
บ่ได้นับตัวนี้ตัวนี้ตัวเก่ามึงขนับร่วมกันแล้วบ่เจ้าเก่าเดือกันนะบ่ แม่นละวะ
คุมเยอะนะครับเท่านี้
โอ้
อ่านั่นมา เปิดมา
ดูนะแม่แม่ เริ่มแล้ว
มานี่มาไปบอกจะไปสั่นมามามา
มามา
มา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  มานี่มา เดี๋ยวลง
ดูนะคะ
เดี๋ยวลง
ขี้โคลนติดงาหมดแล้วนี่
เดี๋ยวลง
จะยับมาไก่แม่ละแม่ล่ะ
เดี๋ยวลง
<laughs> คนถือกล่องกระเล่นนี้นะคะนี่ บึงบึงพอ
ถอยเห็น ไปใส่ไตไปใส่ มาพี่บ่ได้ถอยมา มาพี่มา
ขยับไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นกอไผ่
ถอยมา นั่งลงเลย
นั่งแล้ว
มั่วนี่เลย
เนาะ
ไม่ได้ขยายดินออกยัง
เอาบ่ต้องใส่รถเกตพ่อน้อมดอกหลายเฮ็ดไปเลยเฮ็ดไป แค่ไหนพอไปเลยนี่ เกตไปเลย ช้างน้อยเกตขี้ดินนะคะนี่ เอาแล้วเอาแล้วไปทางไหนน้องผู้คาน
พี่ อย่าไปกวนเขา
ลักกี้ลักกี้เจ้าแย่งความสุขไปให้จากข่อยได้นั่นเดี๋ยวก็เจอสักขาหลัง
มาพี่ไปใส่คุณหายไปเตะยังไง
นึกว่าตะลุกบอล
มานี่ เดิน มาพี่ไปยังคุณ มาเลยมาเก้าพี่ ยัง
โอ้โอ้ ก็คือย่างได้อยู่คือจังสิปีละบัดนี้เอา
พี่มา มาพี่มา
เอา
พี่มาพี่
วันนี้แม่นิโคอิ่มมากไม่รู้กินอะไรท้องไข่เลย
อ่าน
ท้องท้องโตมากเลยแม่นิโค กินน้ำเข้าไป พุงกลางเหมือนลูกชาย
ตีลูกบอลบ้าง
เตะลูกบอลให้เสือดินสวรรค์ใส่หัวพ่อเอาวานใส่หัวยองเลย เอาเอาเริ่มแล้วเอาเริ่มแล้วเอา เอา เอานอนลงนอนลงนอนลงแม่เออบอกไงเถอะ <laughs> มื่น บอกลูกนอนแต่ว่าแม่มื่นค่ะนี่ ลื่นนะคะลื่น ดูฟ้านะคะแม่แม่ไม่รู้หนูจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย มืดอึคือเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยเป็นบลูสูบอีก
เฮ้ยเตะบอล
เตะบอลเตะลักกี้เลย เอาเลยจัดการลักกี้เลยเอาไปแล้วบัดนี้เอา
มานี่จะหาไว้ยังคุณ
<laughs>
เตะไปที่มันเริ่มไป
สร้างว่า
มาพี่ถอยไปยังคุณมาพี่มามา
คนจับข่อยสู่มือบ่ได้อยู่เด้อไปเที่ยวอยู่อยู่ไปอยู่วัดแล้ว
อย่าไปเลย ไอ้บอกกันก่อน หมุนไปที่ประเด็นเลย
หมุนแล้ว
ไอ้มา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 
เตะกกน้ำแตกขึ้นในนอท่านนี่นอ
มาไปมา มา มา พี่มาเอ้ยมามามาเดี๋ยวลง เดี๋ยวนั่นกันนั่น
เออเล่นน้ำกันพี่ก็นอนเล่นน้ำกันฮักกันฮักกันดีกว่าแพงกันเร็วๆเร็วๆ ฮักกันไว้กัน หนู เบิ่งเมียเพิ่นดำปื้อๆเบิ่งลูกชายเพิ่นละมอนอ่อนโลกชุบแป้งทอดแล้วครับนี่ ได้กองดินแล้วนะครับกองดินครบแล้วเราจะให้พ่อหนอมาดันให้นะคะนี่สงสัยจะเป็น พรุ่งนี้ว่าพ่อว่างไหมพ่อหนอม
ยังไม่รู้จะทำ
ยังไม่รู้ไปถามแกก่อนว่าแกว่างไหมแกมา ดันให้แต่ก็กว่าแม่อั้นจะมาก็สายนะคะกว่าจะมา ก็จะไปดำนาให้เสร็จ ก่อน เสร็จตรงตรงตรงที่ไม่เกิดนะ <laughs> ไม่ได้เสร็จหมดนะไม่ได้เสร็จหมด ใช่ไหมพ่อ วันนี้ก็แดดก็ร้อนก็จะเบรกสูบลงนา เบรกสูบ ข้าวกำลังข้าวข้าวกำลังตั้ง กำลังงอกกำลังตั้งนะคะพอดี ฝนมาเมื่อคืนอีกนะคะฝนมาเมื่อคืนแต่บ้านตะกลางไม่ตก แต่ที่บ้านทลาดตกนะคะ
ไม่ลงไม่ลง
ดูนะงอขาได้นะคะแม่แม่เมื่อเช้าตื่นสายมากหกโมงยังไม่ลุกเลยนะคะเลิศรัก
เออไม่ลง ลง
อยู่แบบอย่างนี้เขามีความสุขนะอยู่กับพ่อดูดู
ลง
เออ แม่แม่ใด แม่ใด
ลง
บอกนักอ้นได้ ขมวนแล้วปะนี่ถึงหลวงพ่อให้แล้วว่าปะนี่บ่ยาก
ลง
ลาสิบ่ยากคือนักอ้นบ่ ลอยแล้วลอยมาเรือก็สิมา
ไป เลิศเลิศ
ต่อใหม่มาให้เราออกนะ
มาพี่มามาแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อเอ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 าเอางัดออก
เบาถอยมาถอย ถอยถอยเบาถอย
งัดหักไม้ไปไปแต่ซุ้มมาลานั่นซุ้มบังไฟน้ำหนาวฝนตกมาเร็วๆในพ่อน้อมดันออกให้ปะนะ
ถอย มองให้เล่นยังไม่เล่น
มาขาหลัง ขาหลังนี่เตะพอ
เน่เน่เน่
เอาเลยเอาคัน โกรธให้พ่อเนี่ยบนดุบนบ่อย
เน่
ผมเล่นยังไงก็ไม่ถูกใจพ่อ
เล่นดีๆเล่นดีๆลูกเล่นดีๆ
โอ้ฟ้าร้องแล้วนี่เสร็จแน่ๆเลยไม่อั้นจะกลับบ้านได้ไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะคะนี่ไม่ได้ขี่รถปิกอัพไป เฮ้ยปุ่น
แต่งงานเนี่ยเล่นยังแต่งดีเนี่ยเอิ้นไหมก็เล่นได้สักอย่าง เนี่ยที่เล่นก็เล่นไปอย่างมีความสุขก็เล่นไปอย่าง แน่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 จะตีกันยังอีกเลย
นั่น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 จะตีกันจะตีกัน
เออเออเออ
ตีเออเขาเอาขึ้นเหรอเซ็ตเซ็ตเขาเอาขึ้นเลยบัดนี้
สูเลยสู้มือ สู้มือสูเลย
สีเพิ่งไฟละบัดนี้
สู้มือสูแล้วแข่งกันเลย
เออ ลักกี้ขนาดนาโน่ยังย่านนะ
เออเออเตะเตะเตะ
อ้าเตะเลย
เอาเอาเอา
เอาที่เผลอนะคะเอาที่เผลอลักกี้อย่าไปใกล้เขาไปอยู่กับเมนี่ขวา
ขึ้น
เอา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 
ตีกันอย่าตีกันเอ้า
อะ ลักกี้มาพี่มาพี่มาหาแม่มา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 
บ่ยอมเลยกี่บ่ยอมเลย
มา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 
กี่บ่ยอมเลย
โอ้ยต่างคนต่างหักพอแย่งความรักจากกัน พ่อก็หักคือกันนั่นล่ะอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันพ่อก็หักทั้งสองนั่นล่ะ
เอาลงไม่ต้อง อย่าตีกันไหม
โอ้ยเนาะ
อ่านั่นบ่ยอมกันอีกแล้ว ไปสิไปใส่
สิไปไสก็เห็นพุ่นเขามาพุ่น
เอาวิ่ง
เห็นพี่เป๊ปซี่เดินตามทางนะคะนน <laughs> ลักกี้ไปแล้ว
เอาไปอะไรเลยไปนี่
อยากไปกับพี่ลักเป๊ปซี่นะคะอยากไปกับพี่เป๊ปซี่ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทอง กิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอด อ้อมใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่อยากลุกเลย